สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ รายการที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับราคาทองคำแล้วก็ทิศทางแนวโน้มของราคาทองคำในสัปดาห์หน้ามาเล่าให้ทุกท่านฟังกันครับ สำหรับราคาทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เคลื่อนที่ในกรอบ ค่อนข้างกว้างครับ เมื่อวันอังคารมีแรงเข้าซื้อค่อนข้างรุนแรงเข้ามาครับ ขึ้นไปทำนิวไฮใหม่ที่ หนึ่งเก้าแปดแปดสอง ครับ หลังจากนั้นก็มีการเทขายทำกำไรออกมาครับ ค่อนข้างรุนแรงเช่นกันครับ ลงไปอยู่ที่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ครับ เพียงแค่วันเดียวเนี่ยการเคลื่อนไหวของทองคำเนี่ยราคามัน เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบถึง เจ็ดสิบ เหรียญ เจ็ดสิบ กว่าเหรียญกว่าเลยครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีวันไหนนะครับที่ราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวในกรอบกว้างขนาดนั้น ครับ ในส่วนของวันพุธครับก็มีการแถลงของเฟดครับถึงนโยบายของเขา ซึ่งหลักๆก็จะมีการคงดอกเบี้ยครับที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาทองคำเนี่ยก็วิ่งกลับขึ้นไปที่ไฮเดิมครับเทส หนึ่งเก้าแปดสอง แต่ก็ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ครับ ทำให้กลับลงมาครับวิ่งอยู่ในบริเวณ หนึ่งเก้าหกศูนย์ กว่าๆครับ แล้วก็เมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ครับ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างจากที่คาดการณ์เอาไว้มากนัก ทำให้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบครับ ล่าสุดครับก็วิ่งกลับขึ้นมาครับบริเวณ หนึ่งเก้าหกแปด ขณะที่ผมกำลังพูดอยู่นะครับ มาดูกันในส่วนของรายละเอียดของข่าวที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ครับ จำนวนผู้ติดเชื้อของไวรัสโควิด สิบเก้า รอบโลกครับก็ยังเป็นที่วิตกกังวลอยู่ครับ ล่าสุดทางด้าน ดับเบิลยู เอช โอ ก็รวบรวมเคสทั่วโลกครับอยู่ที่ สิบหกล้านแปดแสนครับ แต่ว่าทางสำนักงานอื่นเขาก็มีรายงานออกมาว่าเกิน หลักหนึ่งสิบเจ็ดล้านไปแล้วครับ ซึ่งยอดผู้ตายเนี่ยก็ อยู่ที่ หกแสนหกหมื่น กว่าคนแล้วครับ ในส่วนของทางสหรัฐอเมริกาครับ ยอดผู้ติดเชื้อรวมอยู่ที่ สี่ล้านสามแสนคนครับ จากรายงานของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ยอดผู้เสียชีวิตก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน คนครับ ครับ เรื่องข่าวสารสิ่งแรกที่จะขอพูดถึงก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ครับที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้ครับ ประกาศออกมาอยู่ที่หดตัวไป สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง ต่ำกว่าที่ดีกว่าที่คาดการไว้ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะหดตัวครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับ มันก็เป็นการหดตัวที่ค่อนข้างจะรุนแรงครับ เป็นการหดตัวที่ หดตัวรุนแรงที่สุดครับ ตั้งแต่มีการเก็บบันทึกมาครับ นอกจากเจ้าตัวเลข จี ดี พี แล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานใหม่ ครับซึ่งประกาศออกมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน คนครับ ก็เป็นอาทิตย์ที่ สิบเก้า ติดต่อกันแล้วนะครับที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายใหม่เนี่ยเกิน หนึ่งล้านคน ก็ทำให้จำนวนผู้รับ ผู้ว่างงานรวมเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านเข้าไปแล้วครับนั่นหมายความว่าขณะนี้เนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีผู้ว่างงานค่อนข้างสูงครับ สิบเจ็ด ล้านคนทีเดียวครับ ต่อมาครับดูในส่วนของ ความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางผลโพลต่างๆเนี่ยก็ชี้ให้เห็นครับว่าทาง คะแนนความนิยมของทรัมป์เนี่ยตามไบเดนอยู่ค่อนข้างเยอะครับทำให้ล่าสุดเนี่ยทรัมป์เขาก็ออกมาพูดถึงการ เลือกตั้งที่จะถึงในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับว่ามันมีความเป็นไปได้ครับที่จะเกิดการเลือกตั้งในรูปแบบของการส่งจดหมายเลือกตั้งครับทรัมป์เขาออกมาพูดครับว่าการทำการเลือกตั้งประเภทนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด ความผิดพลาดได้ค่อนข้างสูงครับแล้วก็การฉ้อโกงกัน ค่อนข้างง่ายครับทำให้เขาเสนอให้เกิดการเลื่อนเลื่อนการเลือกตั้งครับ ซึ่งจากการเลื่อนการเลือกตั้งที่ทรัมป์เขาเสนอขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างรุนแรงครับทำให้ราคาทองคำนี่ก็ดีดตัวขึ้นไปอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ดัชนี ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ตกลงอีกครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ หลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยครับต่อการเลื่อนการเลือกตั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสมาชิกของทางรีพับลิกันเองเพราะว่าตั้งแต่ มีอเมริกาขึ้นมาเนี่ย ในประวัติศาสตร์อเมริกาไม่เคยมีการเลื่อนการเลือกตั้งเลยครับถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกก็ตามครับ ครับต่อมาครับมาดูในส่วนของ เฟดกันครับว่าเขาประกาศอะไรออกมาบ้าง หลักๆก็จะมีในเรื่องของการคง นโยบายดอกเบี้ยเข้าใกล้ศูนย์ครับซึ่งก็คือศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในส่วนของ swap line ครับนโยบายที่ พูดง่ายๆก็คือให้ต่างชาติเนี่ยเขาเข้าถึง เงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์ค่อนข้างง่ายครับที่มีนโยบายประกาศออกมาตั้งแต่เดือนมีนา ที่ผ่านมาครับก็จะยืดเวลาของนโยบายนี้ต่อไปอีกครับ ครับ คุณทางด้านในเจโรมพาเวลเนี่ยก็ พูดถึงเรื่องของ สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันครับว่ายังไม่สามารถจะคาดการณ์อะไรแน่นอนได้ก็ยังต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าเจ้าไวรัสโควิดเนี่ยจะมีการควบคุมที่ดีขึ้นไหมทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นไหมถึงแม้ว่าในช่วงไตรมาสสองปลายๆไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ยจะมีสัญญาณแนวโน้มว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันฟื้นตัวขึ้นมาแล้วบ้างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่า ธุรกิจประเภทอสังหาครับที่แสดงการฟื้นตัวออกมาค่อนข้างจะชัดเจนครับแต่ว่าในอนาคตก็ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ ในส่วนของนโยบายเรื่องของการถือครองพันธบัตรอ่า Treasury Security พวกนี้ก็ยังจะทำต่อไปครับแล้วก็เรื่องของสินเชื่อที่มีที่อยู่อาศัยเป็น สินทรัพย์จำนำจำนองนี่ครับ เอ็ม บี เอส ก็ยังจะถือครองต่อไปครับจะเช่นเดียวกับที่ เคย เป็นนโยบายที่เขากล่าวไว้ครั้งเดือนที่ก่อนเดือนก่อนนะครับ ครับมาดูในส่วนของข่าวสารในประเทศเรากันบ้างครับ ในส่วนของสคคครับก็คาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี ของปี หกสาม ครับ หดตัว แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งก็มาจากผลกระทบของโควิดครับแล้วก็คาดว่าจะฟื้นตัว สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าครับ ครับ รัสเซียครับออกมาพูดถึง การจดทะเบียนวัคซีนต้านโควิดเนี่ย ว่าจะจด จดทะเบียนในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเนี้ยซึ่งก็จะทำให้รัสเซียเนี่ยเป็นประเทศแรกที่มีการจดทะเบียนวัคซีน อย่างเป็นทางการนะครับ ครับ ในส่วนของโมเดอร์นาครับก็ มีออกมาแถลงถึงเรื่องวัคซีนครับซึ่งป้องกันลิงจากไวรัสโควิดครับซึ่งจะลุ้นผลการทดลองเนี่ยก็ปลายปีนี้ครับ ครับ ในส่วนถัดไปครับจะเป็นส่วนของทิศทางแนวโน้มราคาทองคำใน สัปดาห์หน้าครับ ก็ สักครู่นะครับ ครับเช่นเดิมครับทาง กราฟของทองคำเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับทางด้านขวาบนจะเป็นดัชนีดาวโจนส์ครับ ด้านซ้ายล่างจะเป็น ยู เอส ดอลลาร์ครับแล้วก็ด้านขวาล่างจะเป็นราคาน้ำมันครับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่ง จะเห็นได้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็ค่อนข้างจะนำตลาดเช่นเคยครับยังคงทำหัวลงอยู่ ซึ่งก็ ต่ำกว่าที่ ให้ไว้ในสัปดาห์ที่แล้วด้วยครับตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบสอง กว่าๆครับซึ่งก็เป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำครับทำให้ผมคิดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันอาจจะกลับขึ้นมาแข็งตัวได้ใน ระยะเวลาสั้นๆครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำมากๆแล้ว เช่นเดียวกับราคาทองคำครับที่ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีการเทขายทำกำไรออกมาค่อนข้างจะรุนแรงครับทำให้กรอบ ของทองคำในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะกว้างครับเช่นเดียวกับในสัปดาห์หน้าครับผมก็ยังคิดว่าราคาทองคำเนี่ยยังคงไปไม่ถึง สองพัน ครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่ใน กรอบกว้าง ประมาณนี้ครับซึ่ง ก็ต้องติดตามดูปัจจัยภายนอกครับซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตมาจะมีในส่วนของตัวเลข Non Farm ครับที่จะประกาศออกมาในวันพุธครับ ก็ต้องดูกันครับว่า Non Farm เนี่ยออกมาดีกว่าที่คาดไว้หรือว่าจะแย่กว่าที่คาดถ้าเกิดมันดีกว่าที่คาดไว้มากๆเนี่ยทำอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยย่อตัวกลับลงมาอยู่ในบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆครับอาจจะลงไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วนครับแต่กลับกันครับถ้าเกิดว่าราคาเจ้าตัว Non Farm เนี่ยมันออกมาค่อนข้างแย่ครับถ้าถ้ามันแย่มากๆอาจจะทำให้ทะลุ สองพัน ขึ้นไปได้ครับ แต่กรอบของสัปดาห์หน้าก็ยังมองอยู่ที่บริเวณเดิมครับประมาณ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับแล้วก็ ต่ำๆก็จะเป็น หนึ่งเก้า สามศูนย์ ครับอยู่ในบริเวณนี้ ครับสำหรับนักลงทุนท่านใดที่ ต้องการติดต่อซื้อขายเปิดบัญชีกับทางเราสามารถติดต่อเข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ